เหมือนมะม่วงจริงๆดูจุกสิคะ จุกยังเหมือนมะม่วงเลย สวัสดีค่ะป้าเปิ้ลมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่ผลไม้กันค่ะ เป็นมะม่วงสองแบบเลยนะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นมะม่วงแบบแรก จะเป็นสองสี แกะกันดีกว่า มาแล้วค่ะ มะม่วงเกือบจะสุกแล้วค่ะ ดิบๆเกือบจะสุกแล้ว จะเป็นเหลืองแล้วก็จะไปเขียวเหมือนของจริงค่ะ นี่ด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง เหมือนมากเลยนะคะ ลองบีบค่ะ แต่อันนี้เขาจะดึงๆหน่อยอะค่ะ ไม่ค่อยสโลว์ไม่ค่อยนิ่มสโลว์เขาจะมีความดึงของเขา เวลาเรากดไปก็จะดึงๆอะค่ะ แต่ดังฟุบฟุบเลยเห็นไหมคะ ความสโลว์น้อยมากลูกนี้นะคะ แต่ความสวยยกนิ้วให้เลยค่ะ สวยเนียนผิวทำสีไล่ได้สวยมากเลย เดี๋ยวเรามาดูลูกถัดไปเลยค่ะ ลูกที่สองของเราคือ ชิ้นนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นมะม่วงสุกทั้งใบเลย เมื่อกี้เกือบจะสุกหมดแล้วค่ะ แต่อันนี้สุกทั้งใบเลย แกะกันเลยค่ะ แกะมาแล้วค่ะ ผิวเนียนมากเลื่อมเลย เมื่อกี้จะสักๆหน่อยนะคะ แต่อันนี้เนียนเรียบเนียนมากเลยอะค่ะ ผิวเนียนมาก เหมือนมะม่วงจริงๆดูจุกสิคะ จุกยังเหมือนมะม่วงเลย ลองบีบกันค่ะ 1 2 3อุ้ยอันนี้นิ่ม สโลว์ด้วยนะคะ แต่สโลว์ไม่ถึงกับมากมาย แต่ก็คือสโลว์ค่ะ โอ้ยสวยใช้ได้เลย นี่ขอกดอีกทีนึง นี่ นี่ โอเคเลยค่ะ ใช้ได้เหมือนกัน นุ่มค่ะ นุ่มนุ่มมาก เป็นยังไงบ้างคะมะม่วงสองแบบสองสไตล์ของเรา เอ๊ะ อันนี้ยี่ห้ออะไรนี่มะม่วงแก้วมั้ง อันนี้มะม่วงอะไรคะอกล่อง เด็กๆไปเตรียมข้าวเหนียวมาได้เลย กินข้าวเหนียวมะม่วงกัน ป้าเปิ้ลก็ขอฝากช่องป้าเปิ้ลรีวิวด้วยนะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ